สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันเสาร์นะคะ วันเสาร์เช้าวันเสาร์ที่ฝนตกนะจ๊ะ อ่ะเราติดกันไว้หนึ่งหนึ่งวันมากันที่วันพุธนะคะ เสร็จวันพุธแล้วอาจารย์จะไปทำของ ของสิบหกหนึ่งสิบหกถึงสามสิบเอ็ดแล้วนะจ๊ะมา พุธจ๋าเรามาดูการงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ มันเป็นคือดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอย่าอินกับมันมากนัก <laughs> มาพุทธจ๋าขอดูไพ่ของคุณหน่อย ไพ่ของคุณเป็นเช่นไร กำลังหันหลังจากอะไรมาจ๊ะ หันหลังจากอะไรเนี่ย The Death The Sun The Death The Sun โอ้ไพ่ราล้อมไปด้วย Major Arcana เลยนะจ๊ะ พุทธจ๋าการตัดสินใจการสื่อสาร ที่มาแบบเราไม่ทันตั้งตัวการตัดสินใจอย่าง ฉับพลันทันด่วนการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ด้วยอารมณ์ก็ได้การตัดสินใจด้วยอารมณ์ อ่ะโอเค อ่ะมาที่การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณค่ะ การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆไพ่ Knight of Cup สถานการณ์ของคุณช่วงนี้มันอารมณ์ของคุณไปเรื่อยๆนิ่งๆช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันตัดสินใจไปแล้วแต่ตอนนี้เริ่มช้าลงแล้ว เริ่มตั้งสติได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปม้าค่อยๆย่องเดินไปทีละก้าวทีละก้าวด้วยความมั่นคงทางอารมณ์ กำลังถามว่ามั่นคงไหมอารมณ์ก็ไม่เชิงว่ามั่นคงนะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าต้องการอะไรยังไม่รู้เลยว่าชีวิตช่วงนี้ จะเดินไปในทิศทางไหนหรือเปล่าในด้านของความรักหรือว่าฉันต้องการความรักหรือไม่ต้องการหรือต้องการอะไร ยังงงยงอยู่แต่คุณจะทำคุณจะมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณฝันคุณอาจจะละทิ้งความรักบางสิ่งบางอย่างเพื่ออดทนเพื่อปรับตัวกับสิ่งที่คุณมุ่งหวัง อืม มองถึงแบบกำลังดูว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยอะไรกันแน่ที่คุณมุ่งหวัง อืม บางทีคุณคบหาดูใจกับใครสักคนเนี้ยคุณอาจจะยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจ กับความรู้สึกของตัวเอง ไม่รู้ว่าจะเลือกใครไม่รู้ว่าจะไปทางไหนไม่รู้ว่าจะเอายังไง โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ไพ่รักมันขึ้นมาเป็นใบแรกเลย อืม สถานการณ์การงานการเงินก่อนนะคะ ทุกอย่างก็ดีอยู่นะคะ ถ้าคุณงานเกี่ยวทำงานเกี่ยวกับพวกงานศิลปะเงี้ยดี เครื่องดื่มอาหารอย่างเงี้ยดี ก็จะไปรอดปลอดภัยอยู่นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าใครๆเขาก็ลำบากลำบนอยู่ แต่ว่าคุณอาจจะมีตัวช่วย ตัวช่วยของการทำงาน ซึ่งดูจะมีความสุขกับการทำงานหรือความสำเร็จของตัวเองเป็นอย่างมาก มันช้าๆ แต่ถามว่ามันมีความสุขไหมไม่หรอกเรื่องของการงานคุณก็มีความความรู้สึกมีความทุกข์อยู่เงียบๆ หรือบางทีมันมีปัญหาของความรักที่มีความยุ่งยากลำบากใจทำให้เราเกิด เกิดการสับสนวุ่นวาย คุณกำลังก้าวไปข้างหน้าค่ะ การเริ่มต้นใหม่ ถ้าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการตกงานออกจากงาน คุณกำลังนำพาชีวิตคุณไปในสิ่งที่คุณรักคุณชอบนะคะ แต่คุณยังไม่แน่ใจเท่านั้นเองว่ามันจะไปในทิศทางไหนดี ยังไม่แน่ใจต่อการเลือก ยังไม่แน่ใจต่อการตัดสินใจ ทั้งๆที่การเริ่มต้นใหม่มันบังเกิดแล้วล่ะ ชีวิตไม่ลำบากค่ะ ไพ่ของคุณชีวิตตอนนี้ ถามว่าลำบากไหม มันก็ลำบากไปกว่านี้ไหม ไม่ลำบากไปกว่านี้อีกแล้วแหละ <laughs> ไม่ได้ลำบากไปกว่านี้ก็คือลำบากมาก่อน ชีวิตก็ไม่ง่ายที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นก็อย่าได้เกรงกลัวค่ะ กับอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตช่วงนี้นะจ๊ะ การตัดสินใจเลือกก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจเลือกที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด บางทีคนเราก็ต้องมีความเด็ดขาดอย่าได้ลังเลนะคะ อืม ถ้ามีความใฝ่ฝันหรือมองไปข้างหน้า หรือจะได้ อะไรอะ อาจจะมีเกณฑ์ของการได้ร่วมงานกับคนที่มีความรู้มีความสามารถก็ไปเลยนำพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นให้ได้นะคะ เพราะว่าความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมจริงๆ ไพ่ของการตัดสินใจใบนี้เป็นไพ่ของการสื่อสารและการตัดสินใจที่อาจจะมีข่าวดีกับการตัดสินใจของคุณก็ได้ ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ เป็นไพ่ที่ดีนะ แต่การเริ่มต้นใหม่ทุกๆคนจะกลัวค่ะ กลัวการเริ่มต้นใหม่ เออ กลัวว่าการตัดสินใจไปแล้วมันไม่โอเค ยังลังเลยังกลัวอยู่ในใจเล็กน้อย สร้างแผนให้กับชีวิตค่ะ วางแผนสำหรับชีวิต แล้วก็ประเมินการตัดสินใจของคุณคิดให้รอบคอบเพื่อเดินไปข้างหน้า สิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณต้องการอย่ายอมแพ้แค่นั้นเอง พุทธ มีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวนะคุณนะ มีความแข็งแกร่ง มีความเด็ดเดี่ยวอยู่ข้างใน แต่มันยังอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกไหม หรือช่วงนี้บางทีก็ต้องเอาชนะความขี้เกียจ <laughs> บางทีทำงานทำงานอยู่ โอ้ทำไมวันนี้ขี้เกียจทำงานจังว่าความขี้เกียจ ต้องเอาชนะความขี้เกียจ หรือเอาชนะใจตัวเองให้ได้แล้วฝ่าฟันไปข้างหน้าค่ะ เดินไป อุปสรรคที่มี อุปสรรคมีไว้แก้ค่ะ อืม เรื่องสำคัญในเรื่องนี้อาจจะมองดู อาจจะมองดูแล้วก็ลองต้องเดิน ต้อง ต้องเดินหน้าชนแล้วอะ เพื่อจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปข้างเลยว่าในการที่เราจะทำงานเราเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้ความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่น ความมุ่งหวังของเราจะประสบความสำเร็จไหม The Star The Sun The สามไม้เท้า มุ่งมั่นไปข้างหน้าเป็นสิ่งที่ดี ตัดสินใจเอานะจ๊ะ ในเรื่องของความรักก็เหมือนกันค่ะ บางทีคุณกำลังกำลังตัดสินใจในเรื่องของความรัก อยากจะเลิกกับใครสักคน อยากจะอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะเคลียร์ อยากจะส่งข้อความไปด่าให้มันรู้ราวรู้รอดไปเลย ไม่อยากจะทนกับความสัมพันธ์ที่ยาวนานแบบนี้อีกแล้ว แล้วอยากจะเดินไปข้างหน้า ตัดสินใจแล้วหรือยัง ว่าคุณจะเดินไปข้างหน้า คุณตัดสินใจแน่แน่วแล้วหรือยังในการตัดสินใจครั้งนี้ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรออกไป การตัดสินใจอะไรออกไป ย่อมนำมาซึ่งผลของมัน ผลของการกระทำทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ คุณจะได้รับผลของการกระทำนั้นๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องไตร่ตรองดีๆ ในการที่คุณคิดพิจารณาและตัดสินใจหรือพูดออกไป การตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ ในเรื่องของความรักเนี่ย อยากกลับมารักตัวเองแล้วล่ะ บางทีทุกคนนะถ้ารู้จักกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง บางทีเรามีคุณค่าในตัวเองนี่แหละ แต่เราอยู่ผิดที่ผิดทางผิดเวลา หรือไปยืนไปยืนอยู่ในที่ที่มันไม่ควรยืน นะจ๊ะ กลับมาคิดดีๆ ที่ตรงไหนคือที่ของคุณยืนแล้วเป็นสง่าสวยงาม ก็ยืนตรงนั้นค่ะ โอเคไหม อ่ะ มาดูคนโสดกัน สถานะโสดโสดนะโสดไม่มีใครเลยนะ ความรักของคุณคนโสดจะมีคนเข้ามาไหมจ๊ะ ไม่อยากได้ ไม่อยากฝันเหรอ ไม่อยากได้ ไม่อยากฝันเหรอ ทะเลาะกับตัวเองอยู่ อืม คนโสดในบางคนนะ บอกตรงๆนะ คุณไม่อยากไปไปเพ้อฝันกับเรื่องของความรักอีกแล้วอะอยากจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิต เพราะว่าถ้าคุณมองถึงความรักนะอยากมีไหมอยากมี แต่ถ้ามีแล้วมันไม่ดี มีแล้วรู้สึกเศร้าใจ มีรู้สึกเสียใจแล้วทำให้คุณเครียดจิตตก มีแล้วไม่สบายใจอะไรเงี้ย คุณคิดว่าคุณน่าจะไปโฟกัสกับงานดีกว่า ก็อยากได้แหละความรักอะแต่ความรักที่คุณอยากได้ไม่เห็นจะมาเลย ความรักที่คุณจะไขว่คว้าจะอยากได้ความรักที่ดี เจอคนที่ดี เจอคนไม่ถูกใจ เจอคนไม่เจ้าชู้ มันหายากนะ มันไม่ได้มาแบบมามาตูมแล้วก็แบบโอ้โห คนนี้ดีแล้วเกินคนดีๆมันตายหมดแล้วช่วงเนี้ย <laughs> ไม่ได้บอกว่าคนที่อยู่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าคนที่ดีขนาดนั้นคงไม่เหลือเลย ถึงไม่ตายก็ไม่เหลือถึงเราแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก็มันถ้าคุณกลัว ถ้าคุณกลัวหรือคุณมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตในเรื่องของความรักก็ทำไป เช่น ถ้าคุณบอกว่าคุณพักไว้ก่อนละไม่เอาละ เรื่องความรักเนี่ย ที่ผ่านมาก็เจ็บมาเยอะ โดนมากระแยะในเรื่องของความรัก ก็อยากจะไปโฟกัสงานก็ได้ โฟกัสงานเงินได้เลย อ่ะสถานะไม่ชัดเจนล่ะ สถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์นั้นจะชัดเจนขึ้นไหม The Lover ค่ะ ไม่ต้องตอบแล้วมั้ง ก็ยังคงเป็นรักที่เราไม่เลือกเขาหรือเขาไม่เลือกเราหรือต่างคนต่างมีเหตุผลในการเลือกกันไม่ได้ แต่ก็ไม่ทิ้งกันไปไหนยังลากกันไปแบบนี้ จะรักก็ไม่รักจะเลิกก็ไม่เลิก เป็นความสัมพันธ์แบบนี้อีกยาวไกล อ่ะ ไปกันที่รักสามเศร้า ถ้าใครคนหนึ่งไปอยู่ในรักสามเศร้า รักสามเศร้า รักซ้อน ไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณก็ตาม สถานการณ์นี้จะเป็นเช่นไรคะ Strength สิบถ้วย โฟกัสครอบครัวดีกว่าไหม ถ้าคุณไปอยู่ใน ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว ครอบครัวคุณมีความสุข ไปอยู่ในครอบครัว ไปอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัวค่ะ รักสามเศร้า รักซ้อน หรือถ้าเขามีครอบครัว เขาก็ไม่เลือกกับครอบครัวมาเลือกคุณหรอก คุณแค่มีความต้องการ มีความปรารถนาในการเติมเต็มเรื่องของจิตใจเท่านั้น หรือในบางคนอาจจะต่างมีครอบครัวก็ได้นะ หรือคุณอาจจะไม่ได้มีครอบครัว แต่คุณมีอ้อมกอดที่อบอุ่นนั่นคือครอบครัว ช่วยส่งเสริม ช่วยสนับสนุน ช่วยเป็นกำลังจิตกำลังใจ ไปรักครอบครัวดีกว่าค่ะ ถ้าคุณอยู่ในรักสามเศร้า อย่าเข้าไปซ้อนตรงนั้นเลย ไม่รู้ว่าการเข้าไปซ้อนและการต้องทนในความสัมพันธ์ทนเพื่ออะไร ทนให้เขาเลิกกันแล้วกลับมาเลือกเราอะ ถ้าเขาเลือกเราเขาเลือกตั้งแต่แรกแล้วค่ะ อย่าเอาความรักเป็นที่ตั้ง ต้องมีทั้งเหตุและผลนะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะ หมดยัง ความรักในเดือนนี้สถานการณ์ความรักจะไปในทิศทางใดคะ พุธเหนื่อย ความรักที่เหนื่อย ตอนนี้เหมือนสถานการณ์ของคุณกำลังตัดสินใจเลือกว่าคุณจะเลือกทางไหนดีสำหรับสำหรับเรื่องงานการสำหรับเรื่องชีวิต หรือสำหรับเรื่องความรักบางคนอาจจะมองถึงการแต่งงานอยากมีครอบครัวอยู่อบอุ่น มองถึงการแต่งงานกันบ้างแล้ว มองถึงอยากเป็นแม่คนบางคนระวังการตั้งครรภ์นะ ถ้าใครมีความสัมพันธ์ลับๆซ้อนๆการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ความรักของคุณจะเป็นแบบไหนหรอ บางทีกว่าคุณจะประคับประคองความสัมพันธ์ได้ก็เหนื่อยเหลือเกิน แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการและอยากได้ ถ้าเราอยากได้มากๆ ต้องการมากๆ เราก็จะไม่ได้ แต่ถ้าเราปล่อยไปตามวิถีค่ะ ปล่อยมันไปตามวิถี เราก็อาจจะได้เริ่มต้นใหม่ บางทีเราจะละทิ้งจากสิ่งเก่าๆ บางคนคาราคาซังกับคนเก่า รักเก่า รักซ้อน เออ ก็ยังเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยาก ถ้าคุณไม่เดินออกมา นะจ๊ะ ความต้องการจะเอาชนะกิเลสตัณหาในใจให้ได้ ความต้องการนี่คือกิเลสตัณหาในใจ ทุกคนมีความต้องการค่ะ แต่ถ้าความต้องการนั้นไม่ถูกต้องถูกใจ แต่ไม่ถูกต้องก็ไม่ได้ และถ้าคุณกำลังมองหาเรื่องของครอบครัวการแต่งงานรักที่มั่นคงเนี่ย คุณจะได้แน่แต่ต้องไม่เข้าไปอยู่ในเป็นมือที่สามของใครนะจ๊ะ แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ๆก็ให้ระมัดระวังเช็คดีๆว่าเขาบอกเขาไม่มีใคร ไม่มีใคร ไม่มีใครเนี่ย เขาไม่มีใครจริงหรือเปล่า โอเคไหมอ่ะ ลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ